สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมีเมนูต้มยำปลาทูอีกแล้วนะคะ เมื่อนั้นก็ต้มไปแล้วค่ะ ติดใจค่ะปลาทูมันอร่อย เราก็ใส่เครื่องต้มยำไปเลย ใส่เครื่องต้มยำไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วมาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ดอกเกลือไปสักหน่อยนะ ดอกเกลือเนาะใส่ไปเลยนะ ดอกเกลือ อันนี้ก็เป็นผงนัวเนาะ รสดีเนาะ รสดี ตักใส่อ่ะ ใส่ไปหน่อยนึง เพิ่มรสชาตินะคะอ่ะ เพิ่มรสชาติ แล้วก็ชูรสของเรานะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะ ทุกคน ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ไม่กี่นาทีก็ได้กินแล้วนะปลาทูมันสุกไวเนาะ ปลาทู1 กิโลนะนี่ ปลาทู1 กิโลค่ะทุกคน ปลาทู1 กิโลนะคะ เราก็จะมาปิดฝาค่ะ เราก็มาเตรียมหั่นต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะคะพริกขี้หนูสวนค่ะ นี่ ต้นหอมผักชีพริกขี้หนูสวนนะคะ เตรียมไว้ เราก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะ เราเด็ดไว้เราก็จะมาหั่นค่ะนี่ เด็ดไว้แล้วเราก็จะมาหั่นนะ หั่นไว้ใส่ต้มยำค่ะ ไม่กี่นาทีเราก็ได้กินแล้วนะคะ ต้มยำปลาทู อร่อยอร่อยด้วยกันเด้อ ซดน้ำร้อนๆจ้า ต้มยำปลาทู รอให้มันเดือดสักพักหนึ่งเราก็ได้กินแล้วปลาทูสุกไวนะคะปลาทู ไม่กี่นาทีก็ได้กินแล้ว เราก็จะมาหั่นพริกขี้หนูสวนนะคะ หั่นพริกขี้หนูสวนหั่นมะนาวเนาะ ไว้ใส่ต้มยำกันค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะไปมาหั่นพริกขี้หนูสวนกันเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกขี้หนูสวนนะคะทุกคน หั่นไว้ใส่ต้มยำค่ะ พร้อมด้วยมะนาว เดี๋ยวอีกหน่อยปลาทูของเราก็สุกแล้ว ปลาทูสุกไวค่ะปลาทู ไม่เหมือนต้มเป็ดต้มไก่นะมันสุกช้าเนาะ ปลาทูแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะปลาทูสุกไว ปลาทูของเราก็สุกไวมากเลย เพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ไม่น่าจะถึง5 นาทีนะได้กินแล้วต้มยำปลาทู ต้มยำปลาทูน้ำใสนะคะ โอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว แป๊บเดียวก็สุก เราก็จะมาชิมรสชาตินะคะ ต้มยำปลาทู ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปนะคะ ต้มยำปลาทูของเรา เราก็มาชิมรสชาติก่อนนะคะ พริกขี้หนูสวน ชิมรสชาติก่อน ขาดเหลืออะไรใส่อีก จะได้เพิ่มความอร่อย เดี๋ยวเราก็จะบีบน้ำมะนาวใส่ เวลาเราตักใส่ถ้วยนะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่รสดีเพิ่มไปหน่อยค่ะ ใส่รสดีเพิ่มไปหน่อย ชิมรสชาติ แซ่บหลาย เพิ่มไปอีกนิดนึง เพราะว่าใส่น้อยเกินไปมันก็จะไม่เข้มข้นเนาะ ปลาทูนี่แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาทิพรสใส่ลงไป สุกแล้วมั้ง สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ทุกคน ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ปิดแก๊สแล้ว ต้มนาน เดี๋ยวปลามันเละ พอแล้ว ใส่ต้นหอมผักชี เราก็จะมีมะนาวนะ เราก็จะบีบน้ำมะนาวใส่ไปในเวลาเราตักใส่ถ้วยเนาะ เราก็จะมีน้ำมะนาวใส่ ออกเปรี้ยวๆ ซดน้ำ ต้มยำปลาทูน้ำใส อร่อยแล้วค่ะ เข้มข้นแล้ว เข้มข้นแล้วนะจ๊ะ เข้มข้นแล้วจ้า เราก็จะเอามะนาวมาบีบใส่นะคะ เข้มข้นแล้วนะคะ ต้มยำปลาทูน้ำใส ซดน้ำร้อนๆ มาดูกันสิว่าน่ากินขนาดไหน ต้มยำปลาทูของยายไก่น่ากินขนาดไหน โอ้ย สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ บีบน้ำมะนาวใส่ค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ